ยำไส้อ่อนค่ะ แซ่บๆนี่ สุกแล้ว ก็ไม่ยากนะคะ ต้มไส้อ่อนก่อนนะคะ ต้มใส่ข่าใส่ตะไคร้ ปรุงน้ำซุป นะคะ ให้อร่อย เครื่องปรุงก็จะมีพริกลาบ พริกลาบทางเหนือ หอมแดงนะคะ กระเทียม แล้วก็เอา โขกโขกโขกนะคะ แล้วก็เอาไปผัดรวมกันกับพริกลาบ เนี่ยคั่วเรียบร้อยแล้ว พอคั่วเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ใส่ผักต้นหอมผักชีโรยหน้าลงไปเลย จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ